แล้วเมื่อคืนไปงานเลี้ยงรุ่นมาได้ดื่มแอลกอฮอล์ไปเยอะไหมแกคิดว่าฉันเป็นบ้าแล้วเปล่ารายงานข่าวด่วนพบดาราสาวชื่อดงังซัดตางเสียชีวิตอยู่ในสระว่ายน้ำแห่งหนึ่งแต่หนูไม่เคยทำร้ายเพื่อนแล้วทำไมเพื่อนต้องทำร้ายหนูด้วยแน่ใจเหรอว่าเราไม่เคยมึงจะเอายังไงตอนนี้ทุกคนในงานเลี้ยงรุ่นอ่ะให้การกับตำรวจหมดแล้วว่าพวกเราอ่ะอยู่กับอีกกลุ่คืนนั้น ให้มึงมารับที่ผู้กดน้ำที่สวดมันจะให้ขอนมึงไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์น,นะคะมึงฆ่ากูใช่ไหมบางทีเราอาจจะไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายเขาแต่เขาก็โดนทำร้ายไปเหมือนกันถ้าเราเป็นคู่กันขอให้เราเสียงเชียมซีได้หมายเลขเดียวกันแล้เจ้าคะจะไว่้ถ้าพี่ตายไป <laughs> ที่จะไม่ปป <S <S ไปไหนทจ่อยู่กับเราตลอดเจนสัญญาก,กับฉันแล้วนะถ้าฉันตายไปจริงๆเจจะทำยังไงกูจะพิสูจน์ให้มึงเห็นเองว่ากูกับมึงหลักกันได้ต่อให้กูต้องตายวันนี้เนี่ยกูจะรอคำตอบจากมึงพี่โอมพี่โอมอยู่ห้องผมมะเจ๊ tame! จบแม่งขวบแม่งดีนะถ้าฉันยังไม่ตายฉันก็จะอยู่รุ่นเดียวกับแกโอ๊ยกูก็ว่ากูเป็นแม่นาคพะโะนงค่ะมึงเอ้ยแมปล่อยปลามา